ครับในวันนี้นะครับสมาคมประกันวินาศภัยก็ได้มีการจัดสัมมนานะครับในหัวข้อในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงอุบัติใหม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความท้าทายของธุรกิจประกันภัยในทศวรรษหน้านะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าในทุกวันนี้โลกของเราเผชิญกับภาวะวิกฤตเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นจากสภาพภูมิอากาศนะครับ โลกร้อนนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดกันอยู่ตลอดเวลานะครับเร็วๆนี้เราเพิ่งจะเห็นภัยพิบัติเรียกว่าเป็นมหันตภัยเลยที่ประเทศอเมริกาลาสเวกัสนะครับเป็นไฟป่าที่เรียกได้ว่าเผาบ้านเผาเมืองไปเลยนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเรายังพบว่า วิวัฒนาการของเทคโนโลยีซึ่ง เป็นวิวัฒนาการที่ก้าวกระโดดนะครับทำให้เกิดความเสี่ยงใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับรวมไปถึงในเรื่องของโรคอุบัติใหม่ต่างๆนะครับแล้วก็โครงสร้างของสังคมโครงสร้างของคนเปลี่ยนไปในทุกๆประเทศนะครับว่าในขณะนี้เวลานี้นะครับ อัตราการเกิดของประชากรก็น้อยลงขณะเดียวกันนะครับประชาชนที่มีอยู่นะครับก็สามารถที่จะด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์นะครับก็มี วิทยาการที่ดีทำให้สามารถที่จะดำรงชีวิตได้ยืนยาวมากขึ้นดังนั้นทุกๆประเทศก็เจอกับปัญหาในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับซึ่งมีความต้องการทางด้านทางการแพทย์ทางด้านสุขภาพที่แตกต่างกันออกไปสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นความเสี่ยงที่ธุรกิจประกันวินาศภัยในฐานะที่เป็นผู้ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการความเสี่ยงนั้นจะต้องมีความระมัดระวังมีการเตรียมตัวและก็สร้างองค์ความรู้นะครับทั้งรอบรู้แล้วก็รู้รอบนะครับแล้วก็นำในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร Data ต่างๆมาวิเคราะห์แล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เกิดความสามารถในการบริหารความเสี่ยงของตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นที่รวมของความเสี่ยงทั้งหมดนะครับเราจำเป็นจะต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงของเราเองที่ดีนะครับเพื่อจะให้ธุรกิจประกันภัยนั้นสามารถจะกลายเป็นอีกหนึ่งกลไกที่สำคัญในการที่จะบริหารความเสี่ยงและก็เสริมสร้างความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศได้ครับ
ความเสี่ยงอุบัติใหม่ อันไหนที่มีเป็น priority ที่เราจะต้อง
ตอนนี้นะครับถ้าเราพูดกันถึงว่าการ วิจัยของ World Economic Forum นะครับได้มีการระบุความเสี่ยงอุบัติใหม่หรือความเสี่ยงที่เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงใน 5-10 ปีข้างหน้านะครับอันดับแรกเลยก็เรื่องของภัยธรรมชาตินะครับเพราะว่าในทุกภูมิภาคของโลกนี้ล้วนแต่มีสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับหลากหลายที่นี่ครับไม่เคยความเสียหายไม่เคยเจอภัยพิบัติลักษณะบางอย่างเกิดขึ้นนะครับก็มาเผชิญแม้กระทั่งในประเทศไทยเราเองนะครับเราจะเห็นได้ว่า หลายๆครั้งนะครับ ในปีนี้เราเผชิญกับ อากาศหนาวนะครับในบางพื้นที่มีแม่คะนิ้งหรือคล้ายๆกับเป็นหิมะย่อมๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในโลกใบนี้นะครับประเทศบางประเทศนะครับไม่เคยเจอน้ำท่วมก็มีน้ำท่วมหนักเกิดขึ้นนะครับไม่เคยมีไต้ฝุ่นไม่เคยมีเฮอริเคนก็มีไต้ฝุ่นหรือเฮอริเคนเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้นะครับรวมไปถึงแม้กระทั่งว่าไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียนะครับมันเกิดขึ้นทุกๆปี แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่มันรุนแรงมากเป็นพิเศษนะครับทำให้เกิดเป็นลักษณะของภัยพิบัติไปทั่วทั้ง LA เลยทีเดียวนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นภัยพิบัติใหม่ที่เกิดขึ้นวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับจะสังเกตได้ว่าทุกวันนี้พวกเราเผชิญกับ scam นะครับหรือการล่อลวง หลากหลายอย่างนะครับโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับแม้กระทั่งว่าสามารถจะใช้ AI มาดัดแปลงภาพเสียงแล้วก็หลอกลวงผู้คนได้สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นภัยพิบัติใหม่รวมไปถึงในเรื่องของ ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นอีกหนึ่งภัยพิบัติที่จะต้องมีความระมัดระวังนะครับยังไม่รวมถึงในเรื่องของ pandemic ใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นภัยพิบัติอันดับ 1 2 3 4 5 ที่World Economic Forum ได้มีการออก report ในการเตือนทุกๆคนนะครับซึ่งธุรกิจประกันภัยเองนั้นก็ต้องมีความระมัดระวังในเรื่องนี้ครับ
ในส่วนของภัยพิบัติที่เป็น climate change นะคะ มันจะกระทบกับประชาชนในเรื่องของประกันภัยประเภทไหนบ้าง
จริงๆแล้วภัยพิบัติอันเนื่องมาจาก climate change นะครับ ทุกวันนี้เรารู้ว่าเป็นที่เราเรียกว่าเราผ่านพ้นคำว่า global warming แล้วเราไป global boiling นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่ายกตัวอย่างเช่นที่อเมริกาที่เกิดไฟป่าเกิดขึ้นอย่างมากมายทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วนี่นะครับลักษณะอย่างนี้ทางอุตสาหกรรมประกันภัยในอเมริกาเนี่ยได้มีการ predict เอาไว้เพราะฉะนั้นใน 3-5 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ บริษัทประกันภัยในอเมริกานั้นครับก็จะมีการจำกัดความรับผิดในเรื่องของการประกันภัยไฟป่านะครับแล้วก็ปรากฏว่าบ้านหลายหลังในอเมริกาในแคลิฟอร์เนียตอนนี้นี่ครับที่ถูกไฟไหม้ไปนั้นนะไม่มีประกันภัยในเรื่องของไฟป่านะครับซึ่งจริงๆแล้วนี่นะครับสิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนจะต้องร่วมกันคิดเพราะว่ามันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนสำหรับในประเทศไทยเองนั้นนะครับเรื่องของไฟป่าอาจจะยังไม่มีแต่เราเจอ PM 2.5 นะครับ PM 2.5 ถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเราก็พยายามจะคิดว่ามันมาจากประเทศไทยแต่ถ้าเราไปดู แผนที่ดาวเทียมนะครับ จุด hotspot เนี่ยนะครับจริงๆในประเทศไทยมีอยู่ประมาณสัก 58 จุด ขณะที่เพื่อนบ้านเรานะครับมีเป็นร้อยเป็นพันจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้พวก PM เนี่ยมันจะข้ามประเทศได้มันไม่มี border มันไม่ต้องขอวีซ่าผ่านนะครับมันก็ข้ามเข้ามาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นรวมไปถึงในเรื่องของน้ำท่วมนะครับในประเทศไทยเราก็เจอหลายๆครั้งว่า บางพื้นที่บางจังหวัดไม่เคยมีประวัติศาสตร์ของน้ำท่วมอย่างรุนแรงมาก่อน ในตอนนี้ก็เกิดขึ้นได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผลกระทบมาจากภูมิอากาศของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็เป็นความเสี่ยงอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยนะครับ
ในส่วนของ scam
ในแง่ของการรับประกันภัยอะค่ะการรับประกันภัยภัยพิบัติอะค่ะบริษัทประกันภัยต้องมีการปรับตัวหรือเตรียมความพร้อมในแง่ของการรับประกันภัยยังไงบ้างอะคะ
ครับในเรื่องของการรับประกันภัยนะครับ ทุกๆบริษัทต้องมีความระมัดระวังในเรื่องนี้ เพราะว่าเราเป็นคนหรือเป็นบริษัทที่รวบรวมความเสี่ยงจากประชาชน จากสังคมจากภาคธุรกิจมาไว้ที่ตัวเรา เราจำเป็นต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงของเราเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ กลไกหนึ่งสำหรับบริษัทประกันภัยที่ใช้ในการจัดการบริหารความเสี่ยงของตนเองนะครับ นอกจากการที่จะมีทีมงาน underwrite ที่มีความระมัดระวังแล้วนะครับ การบริหารจัดการในเรื่องของการประกันภัยต่อ ก็ยังเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า บางครั้งบางคราวนะครับ จริง ๆ แล้วหลายครั้งหลายคราวปรากฏว่าเมื่อมีมหันตภัยเกิดขึ้นนะครับ มันมีความสูญเสียหรือมีความเสียหายอย่างร้ายแรงและอย่างรุนแรงนะครับ หลาย ๆ ครั้งถ้าบริษัทประกันภัยไม่ได้มีการป้องกันเอาไว้โดยการทำประกันภัยต่อนั้น ก็จะมีผลกระทบต่อ สถานะทางการเงินของบริษัทนั้น ๆ อย่างรุนแรงด้วยครับ
ในส่วนของเรื่องของ
พี่สมพรครับ
scam ที่ใช้เทคโนโลยีมาหลอกลวงประชาชนเนี่ยค่ะ ประกันตัวไหนที่จะเข้ามา protect ประชาชนหรือลดความเสี่ยงตรงนี้ได้บ้าง
ครับเรื่องของ scam ที่มีการหลอกลวงประชาชนนะครับ จริง ๆ แล้วนี่ครับธุรกิจประกันภัยเรามีการประกันภัยเรียกว่า Cyber Insurance นะครับซึ่งมันมีหลายระดับมากนะครับ Cyber Insurance นั้นเนี่ยให้ความคุ้มครองถึงองค์กรขนาดใหญ่ก็มีนะครับที่ แล้วก็ขนาดสำหรับ SME ก็มี และในปัจจุบันนี้นะครับธุรกิจประกันภัยมีแม้กระทั่งกรมธรรม์ที่เราเรียกว่าเป็น Personal Cyber Insurance นะครับซึ่งสามารถที่จะช่วยให้ประชาชนนะครับซึ่งในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราใช้โทรศัพท์มือถือ เป็นแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างของเรานะครับ เป็นทั้งการสื่อสารเป็นทั้งในเรื่องของการจัดการไฟแนนซ์ส่วนตัว เป็นทั้งในเรื่องของการซื้อขายนะครับ แล้วก็การติดต่อประสานงานต่างๆ และสิ่งเหล่านี้ทำให้อาชญากรทั้งหลายนะครับ สามารถจะเข้ามาล่อลวงหรือหลอกลวงเราได้นะครับ ซึ่งเป็นข่าวกันอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นระบบประกันภัยเองก็อาจจะเป็นเรื่อง การเตรียมความพร้อมในกรณีที่เราพลาดท่านะครับ ก็อย่างน้อยก็มีระบบประกันภัยมาช่วยที่จะชดเชยความสูญเสียหรือความเสียหายที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งทุกวันนี้นะครับในการซื้อขายของออนไลน์นะครับ การได้ของไม่ตรงปก หรือว่าการได้ของที่ไร้คุณภาพ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ล้วนแต่เป็นความเสี่ยงสำหรับบุคคลที่เป็นปัจเจกบุคคลอย่างมากนะครับ ซึ่งระบบประกันภัยในทุกวันนี้นะครับ ก็สามารถจะซื้อ protection ในด้านนี้ได้ครับ
ตลาดประกันภัยต่อมันจะ hard market ไหมครับในอนาคตถ้าพี่สมพรบอกว่าความเสี่ยงอุบัติใหม่เป็นธรรมชาติมาเป็นอันดับต้นๆ
ก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นผมยกตัวอย่างเลยครับ ก็เป็นการโชคดีนะครับว่าที่ไฟป่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับบริษัทประกันภัยต่างๆจะมีการต่อสัญญาประกันภัยต่อในช่วงปลายปี บริษัทไหนที่มีการต่อแล้วก็แล้วเสร็จ confirm ไปแล้ว ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับแต่บริษัทไหนที่อยู่ระหว่างการต่อ ซึ่งก็มีบริษัทไม่น้อยนะครับที่เขาจะมีการต่อสัญญาประกันภัยต่อในช่วงมีนาคมในไตรมาสแรกนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มของบริษัทที่ไปต่อสัญญาประกันภัยต่อในช่วงมีนาคมนั้นน่ะ บริษัทประกันภัยต่อในต่างประเทศทั้งหลาย ก็จะเอาความสูญเสียหรือความเสียหายจาก ภัยพิบัติหรือไฟป่านั้นนะเข้ามาคิดเป็นต้นทุนด้วย ก็อาจจะต้องเผชิญกับเรื่องของอัตราค่าเบี้ยประกันภัยที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติครับ
แต่ส่วนใหญ่ของบริษัทในไทยส่วนใหญ่ต่อไปตั้งแต่ปลายปีแล้วใช่ไหม
ก็แล้วแต่นะครับ โดยธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นบริษัทไทยไทยมักจะต่อปลายปี บริษัทฝรั่งส่วนใหญ่จะต่อกันไตรมาสแรก บริษัทญี่ปุ่นจะต่อกันในไตรมาสสองนะครับ ก็จะเป็นแล้วแต่ว่าของแต่ละบริษัท
ก็แสดงว่าบริษัทที่ต่อหลังสิ้นเดือนธันวาก็มีโอกาสที่อาจจะถูกปรับเบี้ย
แต่ละบริษัทเป็นอย่างไร
ปรับเบี้ย
ประกันภัยต่อ
ก็มีความเป็นไปได้ครับ ใช่ครับ
ซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์มาต่อลูกค้าไม่คือโดนขึ้นเบี้ย
ก็จะกลายเป็นว่า แต่ละบริษัทประกันวินาศภัยก็จะมีต้นทุนในเรื่องของการทำประกันภัยต่อที่สูงขึ้น แต่ อาจจะไม่ถึงกับส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคโดยตรงมากนัก เพราะว่าภาวะการแข่งขันในลักษณะของตลาดเสรีมันยังมีอยู่ เพราะว่าบางบริษัทที่เขายังมีต้นทุนแบบเดิม เขาอาจจะ pricing หรือกำหนดราคาเบี้ยประกันภัยภายใต้ต้นทุนแบบเดิมที่เขามีอยู่ ถ้าบริษัทที่มีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ไปปรับขึ้นราคาก็อาจจะ ทำให้การแข่งขันนั้น น้อยลงนะครับ ผมก็ยังเชื่อว่า โดยภาวะการแข่งขันในตลาดบ้านเรานั้นนะครับ ยังมีการแข่งขันเรื่องราคากันอยู่
พี่พงษ์แล้วอย่างปีนี้
ถามเรื่องสัมมนา ถามเรื่องสัมมนาวันนี้ค่ะบอกว่าเป็นหัวข้อที่คนประกันให้ความสนใจเยอะมากจากทุกปีที่ผ่านมา
ครับ
หัวข้อนี้
ในปีนี้เนี่ยครับทุกๆบริษัทประกันภัยนะเห็นถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทั่วโลกอยู่แล้ว
สะท้อนอะไร
แล้วก็เราก็เอาเรื่องนี้มาพูดถึงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมหันตภัยที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจาก AI หรือว่าเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การสื่อสารในภาวะวิกฤตนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนมนุษย์ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อธุรกิจประกันภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็เลยได้รับความสนใจจาก สมาชิกแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องในธุรกิจประกันภัยค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษครับ
ในมุมของการสื่อสารในช่วงของวิกฤตเนี้ยว่าจะมาเชื่อมโยงกันในเรื่องของการประกันภัยอะไรยังไงพี่
คือจริงๆแล้วการสื่อสารในภาวะวิกฤตนั้นน่ะ มันก็มีวิกฤตหลายระดับนะครับที่เราพูดกันง่ายๆอย่างตอนนี้ อุตสาหกรรมประกันภัยทั้งระบบนะมีการพูดถึงในเรื่องของ co-payment
อ่า
แต่ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจว่า co-payment เป็นอย่างไร อาจจะมีความรู้สึกว่าไอ้ co-payment นี่เนี่ยมันจะทำให้เขาจะต้องมีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วยตัวเองมากขึ้นหรือเปล่าเอ๊ะบริษัทประกันภัยหรือธุรกิจประกันภัยเอาเปรียบเขาหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤต ย่อยๆในอุตสาหกรรมประกันภัย เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวที่จะมีการสื่อสารทำความเข้าใจกับประชาชน ไม่ใช่เฉพาะในมิติของแต่ละบริษัทประกันภัย แต่ในมิติของอุตสาหกรรมประกันภัย และอุตสาหกรรมประกันชีวิต รวมไปถึงผู้กำกับดูแล ก็ต้องร่วมมือกันที่จะสื่อสารให้กับประชาชนทราบและก็เข้าใจนะครับ นี่อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะต่อ
นะครับ
complement เลยค่ะตอนนี้ complement ของ ภาคอุตสาหกรรมวินาศภัยตอนนี้มันมีความพร้อมอะไรยังไงบ้าง
Complement คืออะไร
complement เนี่ยค่ะ
Co-payment เนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของ co-payment นะครับ ในฝั่งของบริษัทธุรกิจประกันวินาศภัย ในทุกๆกรมธรรม์ของ บริษัทประกันวินาศภัยนั้นเนี่ยมีเงื่อนไข co-payment อยู่ในนั้นอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าในธุรกิจประกันวินาศภัยนั้นเนี่ยเราใช้กรมธรรม์อย่างเดียวกันทั้งอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นในกรมธรรม์เดิมที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ก็มีเรื่องของเงื่อนไข co-payment อยู่แล้ว แต่ในธุรกิจของการประกันชีวิตนั้นเนี่ยนะครับเขาดึงเงื่อนไขนี้ออกไปตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเพิ่งจะกลับเข้ามามันการสื่อสารทำความเข้าใจกับประชาชน ก็จะเป็นสิ่งที่ฝั่งประกันชีวิตต้องทำกันอย่างมากนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะมีเงื่อนไข co-payment อยู่ในกรมธรรม์ของบริษัทประกันวินาศภัยอยู่แล้วนะครับ แต่ในการบังคับใช้นะครับเท่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้มีการบังคับใช้แบบจริงจังนะครับ เพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยครับทั้งอุตสาหกรรมประกันชีวิตและวินาศภัยก็ได้มีการตกลงกันว่า เราควรจะบังคับใช้เรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะว่า medical inflation ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานั้นน่ะมัน เติบโตแล้วก็ขึ้นไปอย่างก้าวกระโดดมากทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งของเรื่องที่ธุรกิจประกันภัย นะครับ ทั้งสองฝั่งจำเป็นจะต้องระมัดระวังแล้วก็บริหารจัดการเรื่องนี้ให้ดี
พอมันเป็นไปได้ไหมคะในตัวของ Co-payment ที่จะทำเป็นขั้นบันไดที่เริ่มจาก 10% 20% อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ใช่ 30% นะคะ
ผมว่ามันมีความเป็นไปได้อย่างมากนะครับ ก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติของ ตรงนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการที่จะเริ่มที่จะระมัดระวัง แต่อย่าลืมนะครับว่าตลาดประกันภัยและตลาดประกันชีวิตในประเทศไทยเหล่านั้นนี่นะครับมันเป็นตลาดเสรี เพราะฉะนั้นการแข่งขันการที่จะทำให้ Product นั้นเป็นที่น่าสนใจ แล้วก็ยอมรับของลูกค้าหรือประชาชนนั้นนะเป็นสิ่งที่จำเป็น ผมเชื่อว่าหลังจากที่มีการประกาศ co-payment ไปแล้วนะครับ บริษัทต่างๆ เองในอนาคตอันใกล้นี้ ก็จะมีการปรับปรุงในเรื่องของเงื่อนไข ที่จะสามารถที่จะแก้pain point ของตัวเอง แต่ยังสามารถจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้
ก็คือแสดงว่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเริ่ม Co-payment ที่ 30% ถูกไหมคะ
ใช่ครับ แล้ว
ก็คืออาจจะเริ่ม 10หรืออะไร
ใช่ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะครับคปภ.ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้ แต่อนุญาตให้แต่ละบริษัทเนี่ยสามารถจะไปกำหนดได้ตามความเหมาะสม
อันนี้มัน cover ถึงประกันสุขภาพกลุ่มไหมคะ
เออ จริงๆแล้วเนี่ยครับแนวความคิดนี้สามารถที่จะใช้ได้ เพราะว่าการประกันสุขภาพกลุ่มนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ pricing ถ้าเป็นกลุ่มขนาดใหญ่นะครับสามารถจะ price รวมกันได้ แต่ในเรื่องของ co-payment มันเป็นเรื่องของแต่ละปัจเจกบุคคล ถ้าคนคนนี้มีพฤติกรรมในการใช้สิทธิ์ทางเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับที่มากเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่เกี่ยวข้องกับ simple disease นะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะโดนในเรื่องของ co-payment ได้ ครับเพราะมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล
ภายใต้สถานการณ์ต่างๆ แล้วก็กฎเกณฑ์ที่เปลี่ยนไปเนี่ย อะไรคือโอกาสกับหรือความท้าทายของภาคธุรกิจประกันภัยครับสำหรับปีนี้
ถ้าสมมติเราพูดกันถึงในเรื่อง co-payment ใช่ไหมครับหรือว่า
อ่ะ โดยรวมเลยฮะ
โดยรวมโอกาสหรือความท้าทายเนี่ยครับก็คือว่า ในขณะนี้นะครับรวมถึงจากปีที่แล้วเราจะเห็นได้ว่าการแข่งขันของธุรกิจประกันภัยนั้นนะค่อนข้างจะรุนแรงไม่ว่าจะประกันชีวิตหรือประกันวินาศภัย และสิ่งหนึ่งที่เราเห็นกันอย่างชัดเจนเนี่ยนะ กลยุทธ์ในการที่จะแข่งขันกันเองในธุรกิจประกันภัยยังใช้ในเรื่องของ pricing เรื่องของราคา เรื่องของการที่ให้ค่าตอบแทนกับกลุ่มตัวแทนหรือนายหน้า ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นว่าทำให้เกิดความเสี่ยงสำหรับธุรกิจประกันภัยว่าเบี้ยประกันภัยที่เป็นเน็ตถึงมือของธุรกิจประกันภัยนั้นนะมีมากเพียงพอหรือไม่อย่างไร ขณะเดียวกันความเสี่ยงมันเกิดขึ้นจากภัย เรียกว่าที่เป็นภัยอุบัติใหม่เกิดขึ้น แล้วก็บริษัทประกันภัยบางกลุ่มบางบริษัทอาจจะยังไม่ตระหนักหรือยังไม่ระมัดระวังผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราพูดถึงสถานการณ์ในปัจจุบันในเรื่องของการประกันภัยรถยนต์ การประกันภัยรถยนต์ EV นั้นน่ะก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของธุรกิจประกันภัย เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ fact ก็คือว่าราคารถยนต์ EV รถยนต์ EV ในปัจจุบันเนี่ย แทบจะไม่มีราคา second hand นะครับ รถยนต์ EV ในปัจจุบันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเราใช้โทรศัพท์มือถือ ใช้ไปถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วคุณต้องเปลี่ยนต้องทิ้ง เพราะฉะนั้นนี่นะครับ ความเสี่ยงของอุตสาหกรรมประกันภัยก็คือว่าเมื่อถึงเวลาที่ จะต้องมีการเปลี่ยน หรือจะต้องมีการทิ้งนะครับ จะทำอย่างไรให้รถคันนั้นมีมูลค่าเยอะที่สุด ก็น่าจะมาเคลมบริษัทประกันภัยเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่บริษัทประกันภัยถ้าไม่ระมัดระวังนะครับ ก็อาจจะเผชิญกับ ภาวะที่เป็นวิกฤตการณ์ได้ว่า มีการใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าสินไหมของรถยนต์ EV นะครับในช่วงปี 4 ปี 5 หรือต่างๆเนี่ยซึ่งจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่หนึ่งครั้งเนี่ยมันเท่ากับประมาณสัก 70%หรือ 75%ของราคารถ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภัยที่ธุรกิจประกันภัยจะต้องมีความระมัดระวังนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของภัยจากเรื่องของโรคติดต่อ นะครับ ซึ่งในขณะนี้เราเริ่มจะเห็นว่าในหลากหลายประเทศนั้นเริ่มมีข่าวข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคติดต่อที่แพร่กระจายโดยไวรัสเกิดขึ้นนะครับ ในหลากหลายภูมิภาค ก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงของธุรกิจประกันภัยนะครับยังไม่รวมนับถึงในเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป และในขณะนี้ในประเทศไทยเรา PM 2.5 ก็กลายเป็นอีกหนึ่งความท้าทายนะครับเพราะว่าในกรมธรรม์ประกันสุขภาพทั่วไปนั้นเนี่ยก็ให้ความคุ้มครองถึง PM 2.5 อยู่แล้ว
แล้วโอกาสล่ะครับ โอกาสสำหรับภาคธุรกิจประกันภัย
โอกาสสำหรับภาคธุรกิจประกันภัยในทุกๆวิกฤตก็มีโอกาสนะครับเมื่อประชาชนตระหนักถึงความเสี่ยงอย่างเช่น PM 2.5 นะครับ การที่ประชาชนต้องการจะมีกรมธรรม์ประกันสุขภาพ มาดูแลตัวเอง ก็เป็นสิ่งที่ เป็นโอกาสสำหรับธุรกิจประกันภัยที่สามารถจะขยายตลาดของตัวเองได้ ในขณะเดียวกันภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติ จากเมื่อก่อนที่ประชาชนไม่เคยนึกถึงผมยกตัวอย่างง่ายๆในประเทศไทยนะครับ เรื่องของน้ำท่วม ในอดีตที่เราผ่านมานะครับ น้ำท่วมนี่ถือว่าเป็นของแถมในกรมธรรม์ประกันอัคคีภัย standard ทุกวันนี้กลายเป็นภัยหลัก นะครับที่สามารถที่จะหรือที่บริษัทประกันภัยจำเป็นจะต้องขาย ก็เป็นการเพิ่มเบี้ยประกันภัยให้อุตสาหกรรมประกันภัย ในขณะเดียวกันนะครับ ในประเทศไทยหรือในภูมิภาคนี้นะครับ หลังจากที่เราหยุดจากโควิดกันมานาน ตอนนี้เรามี การกลับมาของนักท่องเที่ยว ธุรกิจต่างๆ เริ่มที่จะกลับมาดำเนินธุรกิจอย่างปกติ การผลิตต่างๆ ก็เริ่มที่จะขยายการผลิตขึ้นมานะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ตามมาด้วยความต้องการของด้านการประกันภัย ก็ทำให้เป็นโอกาสของธุรกิจประกันภัยนะครับ ซึ่งหมายรวมไปถึงในเรื่องของการลงทุนของภาครัฐใน infrastructure ที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ก็กลายเป็นอีกหนึ่งของโอกาสของธุรกิจประกันภัยครับ
ดรสมขอคำถามสุดท้ายค่ะความคาดหวังของการจัดสัมมนาครั้งนี้ค่ะ
ความคาดหวังสำหรับการจัดสัมมนาครั้งนี้นะครับ นอกจากจะทำให้ทุกๆบริษัทประกันภัย หรือผู้ที่เข้ามาร่วมในการสัมมนานั้นนะครับ ตระหนักถึงในเรื่องของความเสี่ยงของ ภัยพิบัติอุบัติใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เขาเองนะครับจะต้องมีการไปเตรียมความพร้อมนะครับ แล้วก็กลับไปสำรวจ ว่าบริษัทตนเองนะครับมีความเสี่ยงอะไรอย่างไรแล้วได้มีการป้องกันปิดเอาไว้แล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะไปดูแลประชาชนไปดูแลภาคธุรกิจ ไปดูแลภาครัฐในเรื่องของการประกันภัย เราจำเป็นจะต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงของเราที่ดี ในทุกวันนี้การเปลี่ยนไปหรือการเข้ามาของเทคโนโลยี AI นะครับทำให้เกิดความเสี่ยงของธุรกิจประกันภัยด้วยนะครับเขาเองจะต้องมีความตระหนักในเรื่องนี้ แล้วก็มีการระมัดระวังในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าองค์คาพยพของธุรกิจประกันภัยนะครับตระหนักถึงความตระหนักเหล่านี้ได้ ความเสี่ยงเหล่านี้ได้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้น2อย่าง คือดำเนินการที่จะป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับองค์กรตัวเอง ขณะเดียวกันในวิกฤตการณ์ย่อมมีโอกาส ก็หมายความว่าเขาสามารถจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะเสนอขายต่อสังคมประเทศชาติชุมชน หรือธุรกิจต่างๆได้นะครับ ในความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นแล้วทุกคนก็เห็นอยู่แล้วครับ
พรคะถ้าเกิดว่าวิกฤตมันภัยพิบัติมันหนักและรุนแรงมากขึ้นอย่างเงี้ยมีโอกาสไหมที่ภาคธุรกิจจะไม่ทำ ไม่รับประกันเหมือนของไฟป่า
ก็มีครับแต่ว่าสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือน่าจะมีการกำหนด
ค่ะ
sub limit สำหรับประเภทภัยเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราตระหนักว่าธุรกิจประกันภัยเนี่ยก็เป็นหนึ่งองคาพยพนะครับที่จะต้องใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการความเสี่ยงของทั้งภาคประชาชนแล้วก็ภาครัฐรวมไปถึงเอกชนที่ทำธุรกิจด้วยครับ
ในแง่ของไอ้สินไหมทดแทนน่ะค่ะในเรื่องของกรณีภัยพิบัติเนี่ยค่ะเราเห็น trend ในการเติบโตมากน้อยแค่ไหนอะคะเราถึงจะต้องมีการ
เติบโตอย่างมากเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ประเทศไทยได้เรียนรู้จากตอนที่เกิดเรียกว่ามหันตภัยน้ำท่วมใหญ่ในครั้งที่แล้วนะครับในครั้งก่อนหน้านู้นเนี่ยซึ่งเราไม่ได้มีการกำหนด
ค่ะ
sub limit ในเรื่องของภัยน้ำท่วมเอาไว้แต่หลังจากนั้นเนี่ยครับผมกล้าพูดได้ว่าแทบจะทุกกรมธรรม์ในประเทศไทยมี sub limit สำหรับภัยน้ำท่วมเอาไว้ก็เป็นการบริหารจัดการความเสี่ยงในเบื้องต้นในขณะเดียวกันบริษัทประกันวินาศภัยทั้งหลายก็ได้มีการบริหารจัดการในเรื่องของการจัดทำประกันภัยต่อนะเพื่อจะ protect ของตัวเองเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับภัยพิบัติใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับถ้ามันเป็นภัยพิบัติที่มีความสูญเสียหรือมีความเสี่ยงต่อความเสียหายจำนวนมากผมเชื่อว่าระบบประกันภัยก็จะมีการกำหนด sub limit เอาไว้ด้วยครับ
อืมมันขึ้นไปเป็นแบบ2เป็น100เป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยถ้า
ครับคือคำว่าเรากำหนด sub limit เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าไปเพิ่มเบี้ย
ขนาดนั้น อา
แต่เรากำหนด sub limit เพื่อที่จะให้บริษัทประกันภัยนั้นนะครับสามารถจะจำกัดความเสี่ยงของตัวเองได้ครับอย่างเช่นเรื่องของน้ำท่วมทุกวันนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะกำหนด
เออ
sub limit เอาไว้ที่ 20% หรือ 15% ของ sum insured ที่มีอยู่ครับ
อืม โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ